Is it cool that I said all that? Is it too soon to do this yet? Cause I know.
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาปลูกสมุนไพรกันครับ สมุนไพรรากสามสิบครับ มีหลายชื่อนะครับ ในการใช้เรียกสมุนไพรชนิดนี้แล้วแต่ภาคนะครับ อ่าเป็นพืชที่พบเจอในป่าบริเวณแถวๆหมู่บ้านของเราครับ เป็นป่าเต็งรังครับ ดูนะครับ ลักษณะหัวเขานะครับ จะกระจายกระจายตอนนี้เนี่ยเรานะครับได้ทำการนี่นะครับ เอาหัวไปใช้ประโยชน์ครับ เราจะมาทำเป็นอาหารนะครับ และใช้เป็นยาสมุนไพรนะครับสรรพคุณหลายอย่างนะครับ อีกชื่อหนึ่งเขาเรียกว่าชื่อสาวร้อยผัวนะครับ หรือต้นสามร้อยหัวนะครับ ลักษณะของรากจะเหมือนกับกระชายเลยนะครับ ใช้กินจิ้มน้ำพริกได้นะครับ ใช้ทำขนมได้นะครับ ต้นนะครับ ต้นอ่อนใบอ่อนนี่นะครับ ก็สามารถจิ้มน้ำพริกได้นะครับ จะมีเมล็ดนะครับ เมล็ดสุกเมล็ดอ่อนออกมาเนี่ยก็สามารถกินได้เหมือนกันนะครับ ดังนั้นพืชชนิดนี้ใช้เป็นผักได้นะครับ ใช้เป็นสมุนไพรได้นะครับ มีผลการวิจัยหลายอย่างรองรับนะครับ ใช้ประโยชน์ทางการแพทย์การรักษาได้นะครับ แต่ต้องอยู่ในการควบคุมและดูแลของผู้เชี่ยวชาญโดยเฉพาะนะครับ วันนี้นะครับทางสวนของเราก็จะมาแยกว่านสามสิบในการปลูกนะครับจากการศึกษาของเรานะครับ เราสามารถแยกได้หลายวิธีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเอาเหง้าไปปลูกนะครับ การแยกต้นไปปลูกแล้วก็ปลูกเมล็ดนะครับ ตอนนี้เราจะทำสองวิธีนะครับ คือแยกต้นกับเอาเหง้าปลูกนะครับ เราเตรียมกระถางเตรียมดินแล้วนะครับ ดินก็ดินทั่วไปของเรานะครับ เราก็จะดึงเหง้าออกมาก่อนนะครับ ก็จะเป็นรูปแบบอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นต้นนะครับ แล้วก็เอาเหง้านะครับ ฝังดินลงไปนะครับ ก็จะมีต้นใหม่อย่างนี้ขึ้นมานะครับ อ่าลำดับที่หนึ่งนะครับ เรามาเตรียมดินเตรียมกระถางกันก่อนนะครับวัสดุปลูกภาชนะปลูกเราเอาโอ่งนะครับ ที่ชำรุดแล้วมาตัดขอบออกนะครับ แล้วเราก็จะปลูกกันนะครับอ่าลงเลยครับนี่ครับเรามีต้นเยอะเลยครับ อันนี้ปลูกง่าวนะครับ อ้าวแล้วเราก็จะเอาต้น บางส่วนนะครับที่ติดราก ติดรากแบบนี้นะครับ ลงไปปลูกร่วมด้วยนะครับ เพื่อทำเป็นสัญลักษณ์ไว้ด้วยว่านี่คือกระถางรากสามสิบของเรานะนะครับเพราะว่าสวนของเราเนี่ย มีการสะสม พันธุ์สมุนไพรไว้หลายชนิดครับป้องกันการสับสนด้วยครับผม นะครับ อ่ะเรามาดู ต่อไปนะครับเราก็จะปลูกต้นนะครับ ขยายพันธุ์โดยการปลูกต้น อะไรเนาะ เนาะผู้ช่วยปลูก ลูกปัดน้อยของเราผู้ช่วยปลูกในการปลูกครั้งนี้ อ่า สำหรับวันนี้นะครับคลิปการขยายพันธุ์ รากสามสิบ นะครับจบเพียงเท่านี้นะครับ ท่านใด มีรากสามสิบเสนอแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดนะครับทัศนคติในการดูแลสมุนไพรและการจัดการสมุนไพรนะครับสามารถแนะนำมาได้ครับขอบคุณครับ
Is it cool that I said all that? Is it too soon to do this? Yeah. Cause I know.